ตอนนี้นะโปรโมชั่นของทางร้านบริษัท CNPTractor เราก็ยังมีอยู่ประมาณ 3 คันนะครับผมก็จะมีคอมพิวเตอร์ PC 02 จาก 138,000 บาทนะครับ จะเหลือเพียง 115,000 บาทนะครับผมยังอยู่นะครับผม แล้วก็จะเป็น SK 024 นะครับผมราคาปกติจะตั้งที่ 225,000 จะเหลือเพียง 175,000 บาทเท่านั้นนะครับอีก 1 คันนะครับผม แล้วก็มียันมา YB 201 นะครับผมจาก 185,000 เหลือเพียง 155,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะครับผมก็สามารถไปรีดูในทางช่องทางออนไลน์ของเราได้นะครับเพราะเราลงอยู่ทุกวันนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาแถม ของแถมนะครับผมก็คือวันนี้วันที่ 19 กรกฎาคมนะครับผม ก็คือมีของแถมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเครื่องกวนดินนะครับสำหรับการเกษตรนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ก็คือ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นี่นะครับผมสตาร์ทง่ายมากครับทีเดียวติดเลย เวลาเราจะกวนดินนะครับผมแล้วก็เข็น แล้วก็หยิบคลัตช์ฝั่งนี้ด้วยนะครับผมแล้วหมุนค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับ ครับผม สำหรับตัวนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมตอนนี้ยังมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับผม ภายในสิ้นเดือนนี้ถ้าใครมาซื้อก่อนผมก็ให้ก่อนนะครับผมเพราะมันมีแค่ตัวเดียว แล้วก็ของแถมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับผม ครับผมสำหรับเครื่องปั่นไฟตัวนี้ก็ เดี๋ยวสักครู่นะ ออน ไฟประมาณ 100 โวลต์นะครับผมเหมาะสำหรับเอาไปตั้งแคมป์นะครับผมก็คือของแถมจากทางร้านนะครับ ก็จะมี เครื่องปั่นไฟตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เครื่องกวนดินอีกตัวหนึ่งนะครับผม มูลค่าก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนี้ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับผม อันนี้จะเป็นของดีจากคูโบต้าเลยนะครับ เป็นแบรนด์ของคูโบต้ายอดนิยมเลย ครับผมตอนนี้ก็มีอยู่อย่างละ1รางวัลนะครับผมสำหรับใครที่มาซื้อก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ ผมก็จะแถมให้ไปเลยนะครับ คนมาก่อนได้ก่อนนะครับ ครับผมสำหรับ บริษัท CNPTractor เราก็ไม่หยุดทำงานนะฝนตกหนักแค่ไหนทางร้านเราก็ไม่หยุดนะครับผม ก็จะมีรถอยู่ประมาณ100 กว่าคันเลยนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับ สามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor เรานะครับผม ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม.23 ตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้เครื่องตบดินหรือ ขอโทษครับเครื่องปั่นไฟหรือเครื่องกวนดินนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมยังมี ชุดประแจซ่อมบำรุงแล้วก็ตัวอัดจระบีให้ด้วยนะครับผม